สวัสดีทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวัดถ้ำผีหลอกนะครับ มาถามข่าวครูบานะครับ ไปติดตามด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ ได้ยินตะข่าวนะครับครูบาเพิ่นไปเอาอยู่อำเภอพันนา เจ้าที่แรงคักก็ท่าน เดี๋ยวไปถามกับปากครูบาน้ำกันนะครับเนาะ ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ นมัสการครับครูบา
โอ้ มาแต่
ผมมีหยังว่าถวายได้ครูบาน้ำดื่ม
โอ้
กับกาแฟครับ สาธุ
แต่ก็ฟัง
เบิ่งพยากรณ์อากาศบ่ครับย่านฝนตกหนักบ่
โอ้ยต้องฟังไว้เลย
ฮะ
ต้องฟัง
ต้องฟังไว้
ไม่ฟังไว้
<laughs> ตกข่าวว่าได้แม่นบ่ครับ
เห็นบ่เมื่อคืนนี่อุ้ย
ครับ
ทางบ่ขาดประมาณทางนี้
บ่ขาดครับแต่ว่าน้ำท่วมน้ำหลาย
ทางนี้ดีกว่าซั่น
ผมบอกครับวันนี้มาสะดวกอยู่ครับ
นี่มีฝนด้วยมันนี่ก็ได้
ครับ
ยี่สิบ อุ้ย เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยบ่เห็น
แห้งบ่ครับ
ว่า
ฝนแห้งคักมันบ่
แห้งเหิงพร้อมแล้วล่ะ
อึ้งบ่ออกกระโทษบ่ครับผู้บา
โอ้ยมันตกมันตกเด็กกับเจ้าบ่มาเอาเลย
<laughs> ตกเด็ก
มันตกค่ำเขาพระเจ้าทั้งในบ้านกับบ่แห้ง
ครับ
แห้งแต่นั่นครูบานี่แหละ โอ้ฝนพิลึกเมื่อคืนนี่
ฝนแห้งคักนะครับ
เมื่อทางวัดครูบายังขาดเนาะ
โอ้ไปอันนั้นนะวลิตบ่ครับ
มาเร็วนี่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 
อ๋อ
ที่เจ้าอ้าวน้ำสดทางครูบาหมุนเมิดนี่
อ่ะครูบา
อ้ายว่าน้ำสดจนหมุนเมิดครูบา
ครับ อ่ะบริเจอครูบาประมาณสองงวดนะครับสองหนึ่งเดือนนะครับ ได้ยินข่าวว่าครูบาไปใส่กว่าพันนาไร่บ่พันหน้าบ่
โอ้ไปงงงวดเมื่อกี้เลยมันบ่ถือ
บ่ถือ ครูบาว่าป่วยผมได้ยินข่าวผมเอ้ยผมก็ตกใจ
ห้อยล่ม ล่มไว้
ล่มเลยบ่ครูบา
ไปผลล่ม มันบ่ถือหรอกมันได้มันก็ขึ้นเต็มเดียวศูนย์เจ็ดไหมมันออก้
โอ มันศูนย์เจ็ด
มันก็
มันออกหนึ่งเจ็ดอืมอ๋อแมนแมนครับ
แม่น
ครูบาให้มาเก้าศูนย์เจ็ด
อืม มันออกนั่งเจ็ด
ครับออกหนึ่งเจ็ด ผ่านไปแต้มหนึ่งนะครับครูบา
พระเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นมาธุดงค์มาอยู่
แน่ โอ้ยผม ยังบ่เจอเพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวจะไปนมัสการเพิ่นอยู่
บ่เพิ่นบ่ได้อันนั้นดอก
เพิ่นเพิ่นบ่ได้จำอยู่นี่บ่ครับเพิ่นไปแล้วยังครับ
ยังเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นบ่ได้อันนี้นำอันนี้ดอก
เพิ่นบ่ได้จำพรรษา เพิ่นมาขอพักซื่อๆ
เบิ่งอยู่ไปเพิ่นมักอยู่สงบนะ
ครับ
สงบไปหยังอยู่นี่นะมีแต่ซิม
ครับ อยู่ในถ้ำยังบ่คักบ่ครับ ลงในถ้ำ
แต่ว่า มันฝนตก
มันจะมีน้ำจังซี่บ่ครับ
มี บ่ดอกนะ เจ้ายังบ่ทันจังไดบุ เพิ่นยัง นั่นอยู่ อยากเลย ยังบ่ทันเว้าจังไดนะ
อืม
เจ๊ตังไปทางไหน
พายายไปหาหมอกาฬสินธุ์ครับ
เพิ่นมาเที่ยวเนาะก็สิ
ครับ
ธุดงค์มาก็อยู่เบิ่งตัว มาแต่วริศพุ่นล่ะ
อ๋อมาแต่ว่าริชภูมิ ขามเขามานี่บ่ครับขามเพิ่นเพิ่นขามมาเลยบ่คือนั่งรถ
ขี่รถแล้วมานะ
<laughs> นึกว่าเดินขามเขาผ่านมานี่
มาแต่พุ่นละแต่บ้านพุ่นละ มาองค์หนึ่งเมื่อแล้ว เมื่อเพิ่นจะมาอีกเนี่ย เหลือแต่เพิ่นนี่
ต้องหันมาขึ้นอำเภอคำบอเนาะครับเนาะ
บ่อำเภอวาริชเนี่ย
อ๋อวาริชเนาะครับเนาะ
เมื่อยแต่เพิ่นถามเว้ยครูบาคอเหียบฮ้อนบ่หนึ่งสิตายโอ้ย
ครับ ที่มี
หอมโอ้ย
ฝนมาโปรยๆนะครูบาเนาะเย็นมื้อนี้เย็นครับมื้อนี้
แม่น ป่าไม้ก็โอ้เฮ็ดบาปเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ทันออกเมื่อนะตอน
ครับ แดดๆเนาะครับเนาะ
โอ้ยได้เป่าได้
ไฟฟ้าก็บ่มีบัด <laughs> บ่มีหม้องเสียบพัดลม
ได้เป่าเอากันซะมันก็ได้ อ้าวว่ะเป็นไปแต่ที่ ฝันหลายแต่บุญธรรม
ฝันหลาย ได้หลายตัวบ่ครูบา
แม่นไม่มันข้างเป็นแม่สินอน
ฮะ
ฝันหลาย
ฝันว่าจังได๋ครูบา
ครูบาไปวานนี่บอกว่ามาวานนี่เราเรียไปคืนหนึ่ง
ไปมาแล้ว
ไป คืนวานนี่มาไปกับตุจิต
ครับ
ตุจิตพาไป มาเช้าวานนี่ มาฮอดนี่โมงโมงนี่แหละ
ครับ
เมื่อเช้าวานนี่มาฮอดโมง
สร้างคอบ่ครับ
บ่ละ
<laughs>
วานนี่เคยถือ เจ้าเคยไปนำครูบาเพื่อน
สร้างคอกระดานมดแดงตัว อ่างมดแดง มองไหนผมเคยไป คือผู้ผ่านพาเสวยบ่
นี่ทางทุกอย่าง
อ๋อกุดบากกุดบาก พี่แม่สินเฮียน
อืม
ครับ
ไปนอนคืนหนึ่งไปแล้วแจ้งจังมาแล้ว
ครับเพิ่นบอกว่ายังไงครูบา
ก็ไหนมาตัวเดียวนะ
ให้มาตัวเดียว
มาคู่เดียว แปดสามคู่เดียว
เพิ่นให้มาแปดสามคู่เดียว
นี่
ไปนอนเอาคือเก่าบ่ครูบา
นอนจนแจ้งเลย
<laughs> นอนจนแจ้ง <laughs> เสื่อยหรอครับครูบาเฮ็ดจังก็เฮ็ดจริงๆนอนก็นอน <laughs>
บ่ได้กลัว
ไข่บ่แตกว่ะครูบางวดนี้
บ่ได้ อุ้ยอันนี้มันฝนตอนฝนตกในกลางเว้นไปไป ก็บ่มีฝนเลยล่ะโอ้ยสว่างแท้
ครับ
แล้วว่าวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเตรียมไปเลี้ยงแล้ว
เตรียมไปเลี้ยงเลย
เพราะเราให้เลขบ่หลายคู่ไม่คู่เดียวนะ
สามแปดตัวเดียวเนี่ย
แปดแปดสามสามเราให้แปดสาม
โอ้แต่เพิ่นบอกกันแปดสามครับให้ไปกลับเอาเนาะครับเนาะ
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ส่วนมากเพิ่นจะให้บนคือให้ล่างครูบา
จังได๋เพิ่นให้สองตัวก็สิบ่อันนี้
<laughs> ให้กันไว้เอาเนาะ
ก็จำบ่ถูก
ครับ
ว่าง่ายเพิ่นให้แปดสามตัวเดียวไหม
ครับ
เพิ่นชี้ให้เบิ่งเลย บ่ได้หลายตัวเลย แล้วก็นอนจนแจ้งก็บ่ได้ได้เท่านั้นแหละ
ครับ เพิ่นบอกตัวเดียว
อ่า อืม
แปดสามตัวเดียว
แม่น
เพิ่นบอกให้สามตัวเนาะครับเนาะเพิ่นให้สองตัวแต่ว่าภูมินี่ส่วนมากเพิ่นให้สองตัวครูบา
บ่ มันก็แล้วแต่เพิ่นสิให้นะแต่มันทำมันกำหนดบ่ได้ลางเทื่อเพิ่นก็ให้สามตัว
ครับ
เพิ่นให้แปดสามตัวเดียว แต่ว่าอยู่นี่บ่อยู่นี่อยู่นี่เพิ่นให้
ครับ
หกห้าเก้า คู่เดียวเท่านั้น
โอ้อยู่อยู่อยู่วัดเฮานี่บ่ครับ
แม่น
อืม
ไปกลับเอา
ครับ
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
แต่จะพุ่นแปดสามตัวเดียวคู่เดียว
ครับ เพิ่นให้แปดสามตัวเดียวอยู่พี่แม่สินเฮียนอันนี้ พี่แม่สินเฮียนให้แปดสาม
บ่ได้หลายเด้ไปไปงวดนี้บ่ได้หลายเด้
ครับ อยู่ภูมิเฮาหก
ห้าเก้า
หกห้าเก้า
อ่า อยู่พุ่นบ่คือ แต่ครูบาบ่ได้ไปเอาเก้าแล้วครูบาไปนอนเลยเด้
ครับ
นอนจนแจ้งถามตู้จิตไปนี่ แล้วว่า แจ้งแล้วไหมตีห้าสี่สิบเนาะมาออกมา
ครับ สว่างเนี่ยเย็นนี้ครับ
มากับว่าฉันกาแฟอยู่บ้าน
ครับ
สาวทลายผู้ผู้ก็จะพาไปละ ครูบาก็บอกว่าเพิ่นบอกเท่านี้เนาะ แปดสามตัวเดียวครูบา
ครับ
อืม ไปมาเช้าวานนี้
แปลใหม่ใหม่
ก็ยังว่ามาเช้าวานนี้
<laughs> โอ้ยพอดีจังหวะตัวนี้
ว่าตัวเด้
อ่ะ
ว่าตัวบ่เป็นยังว่าว่า
ครับ
นอนไปฮอดก็ห้าโมงพอดี ห้าโมงก็พอดีก็เจ้ากินข้าวกินน้ำเขาพากินข้าวกินน้ำแล้วก็ สองสามทุ่มครูบาก็นอนนอน นอน ผมว่ามา บ่ทันบอกหรอก พี่เพิ่นมาบอกช่วงตีสามเข้าตีสี่สิลูก
ครับ เพิ่นมาบอกก็บ่มาคือกันเนาะครูบาเนาะ
เมื่อนอนทีแรกก็ว่านอนเนาะ
เอาจนเพิ่นบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็เลยบอกแปดสามว่าซั่นว่า
ครับ
อืมว่าหัวขึ้นมาห้าเนาะ ไม่แปดสาม
<laughs> โอ้ เพิ่นให้แคนๆตัวนี้แปดสาม
ไปอยู่วัดเพิ่นก็ให้เท่านั้นละสามตัวที่ครูบาว่า
สามตัว
นั่น
หกห้าเก้า ก็ให้ตัดวินวินแล้วเนาะครับเนาะเอาสมมติปากกามาจดไปเด้อครับเด้อผู้ใดดูในไลฟ์สดนะครับ
อืม
ภูมิอยู่ที่อำเภอ กุดบาก กุดบากผีเมซินเฮียนเพิ่นให้แปดสามนะครับ แต่ว่าภูมิที่วัดธรรมพิหลอกเพิ่นให้ หกห้าเก้านะครับ ตัดวินวินเราก็คือหกห้าห้าหกนะครับห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกนะครับขอให้โชคดีด้วยครับเด้อเป็นแนวทางของครูบานะครับ เพิ่นให้แค่นี้เนาะครูบาเนาะ
มันได้แค่นี้เลย
ครับกระบวนเนี่ยอาจจะ
แต่ว่า ชาครูบาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรอวะ
ครับ <laughs> เพื่อได้รางวัลใหญ่กว่าครูบา
ก็เลยเฮ้ย อืม นี่ลอตเตอรี่ไปเสียตัวนี่ แต่ว่า
แน่
ตัวนั้นมันเพิ่งไปเอามาเนาะมันก็
จัดไปเลยว่าครูบา
ให้เขาเจ้าให้เขาเจ้าไปหาซื้อไว้ให้ไหม
ครับ
เพิ่งมาฮอดนี่ดิ
สาสาธุครูบา โอ้สิบสองล้านคนตัวนี้ ปั๊บ แต่ว่าเป็นเลขตัวนี้คือภูมิที่วัดนะครับ
นี่
หกห้าเก้านะครับ
ซื้อไว้ก่อนเจ้าอยู่พุ่นนี่
ภูมิที่วัดถ้ำพี่หลอกนะครับเป็นไฮหกห้าเก้านะครับ อ่ะให้แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ทางไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับฝากไว้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ หกห้าเก้านะครับหกห้าเก้า อ่ะขอให้โชคๆมันหมานด้วยครับโดยให้ตัดวินวินเอานะครับหกห้าห้าหก เก้าห้าห้าเก้า หกเก้าเก้าหกนะครับสองตัวตัดวินวินนะครับสามตัวของภูมิของวัดถ้ำพี่หลอกนะครับ สำหรับภูมิของ ผีแม่ซินเหียนนะครับยุกุดบากเป็นไหมา ตัวเดียวนะครับคือแปดสามนะครับอ่ะเลขก็หลายตัวนะครับพิจารณาไว้ด้วยครับเด้อ เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับครูบาขอบคุณครับ
แปด
ขอให้โชคดีเด้อครูบาเด้อให้ได้สิบสองล้านนะครับ
แปดสามอยู่พุ่นหารถ
มาบอกเพิ่นนะครับ คือแปดสามนะครับสำหรับตัวเลข หกห้าเก้านะครับเป็นภูมิอยู่ที่วัดธรรมพี่หลอกนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ แปดสามกับ หกห้าเก้านะครับ